สวัสดีครับ
สวัสดีครับยืดเที่ยว
ฮะพูดว่าอะไรนะลูก อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
ช่อง Leo Fun Family
อันนี้เล่นช่อง Leo Fun Family นะ วันนี้น้องเลโอมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูอีกครับ
เล่นลูกโป่งสีสวยกัน้
โอ ดูลูกโป่งน้องเลโอสิครับ ซื้อมาเพียบเลย
แต่
โอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
แต่สูบ10 อัน
สูบสิสัก10ลูกพอเหรอลูก
ใช่
ครับเอาลูกโป่งสีแปลกๆมาให้เพื่อนสูบมาให้เพื่อนดูเลย
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ให้ช่องเลโอด้วยนะ เราจะได้ทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกลูกแรกสีอะไรครับเนี่ย
สี แดง
สีแดงเหรอลูกภาษาอังกฤษว่าอะไร
เลด
โอ้ว้าว ลูกใหญ่เลย ที่หนึ่ง ไปแล้วต่อไปสีอะไรต่อ เอ๊ะ งง เอาสีอะไรต่อลูกอ้าวขาดแล้วลูกโป่งไม่ดี เอาลูกใหม่ ลูกอะไรต่อครับ
สีแดงสอง
สีแดงสองเลยเหรอ
ใช่
ว้าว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 
เหลืองก็สอง
สีอะไรต่อ โอ้ว้าวว้าวว้าว สีเขียว
เขียวหนึ่ง
เขียวหนึ่งลูกเหรอลูกภาษาอังกฤษว่าอะไรสีเขียว
กรีน
green
เขียวหนึ่ง
ต่อไปสีอะไรครับ
yellow เหลืองสาม
สีเหลืองลูกที่สี่แล้วลูกที่สี่ลูก
ไม่ใช่ลูกที่สาม
ลูกที่สามเหรอ
ใช่
เอานี่1 2 3 4ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ลูกนี้ลูกที่สี่ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอลูก
สูบสามใบ
อ๋อสูบสามใบอ๋อเขาจะผิดโอ้ยระวังแตก
ยืดเฉย
หมูบินมาแล้ว ว้ายโอ้กระเด็นไปเลยแตกด้วย ว้าว
สีม่วง
ลูกที่สี่สีม่วงเหรอ โอ้ เอ้ากระเด็นกลับไปแล้ว
อ้าว ไม่มีม่วง บอลอีกเหรอ อยู่ไหนอ่ะเอาอยู่นี่ มันไม่
ต่อไปสีอะไร
สี
สีม่วงเหรอลูก สีม่วงโอ้ว้าวว้าวว้าว
ไอ้ม่วงอ่ะทำไมสีม่วงมันมีสาม
มีสามก็สูบแค่สองลูกพอลูกเอาสีบ้างอื่นบ้างก็ได้ลูก
ห้าชมพู ว้าย
โอ้สีม่วงมาบังมาบัง
หนึ่ง หนึ่ง สอง
โอ้ย
เรียงเป็นตัวเลข
โอ้ยมันปลิวมาแล้วมันปลิวมาแล้วมีลมด้วยลูก
สาม
โอ้ว้าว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  ระวังแตก เอ้ยพอแล้วพอแล้วลูก เอาครบทุกสียัง
แล้วก็ สี่
เอ้ย
ถึงห้าแล้ว เฮ้ย
เอ้ยปลิวเลย
หก
เอาต่อไปสีอะไร โอ้ดูสิครับเต็มห้องไปหมดเลยตอนนี้ลูกโป่ง พอยังครับ Leo
หก หกสีน้ำเงิน
สีที่หกเหรอ โอ้ย พอแล้วเดี๋ยวแตกลูกใหญ่ๆมากลูก โยนไปข้างหลังดีไหมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นด้วย โอ้
เฮ้
ว้าว
เดี๋ยว มัน เฮ้ย
ยังอย่าสูบใหญ่มากลูกเดี๋ยวแตกลูก
เกแตกไปลูกหนึ่งแล้ว 1 2
เย้ โอ้
3
ครบทุกสียังเนี่ย
4
เอาให้ครบทุกสีสิลูกเยอะๆเลยหลายๆสีลูก สีทองสูบยังเนี่ยป๊าป๊าเห็นสีทองด้วยนะ
ไม่ใช่เป็นลูกจิ๋ว
สวยไหมล่ะสวยก็สูบให้เพื่อนๆดูก็ได้ โอ้เต็มที่นอนแล้วลูกดูสิ
1 2 3 4 5ใบที่5
โอ้
1 2 3 4 5ได้ถึง6แล้ว6
เอาไปสีอะไร
สีทอง ได้7สีทอง
สีทองอยู่ไหนครับไหนดูหน่อยสีทองจริงเปล่า โอ้ จะสวยไหมนะโอ้ สีทอง
ทอง7เรียงเป็นตัวเลขเลย
เฮ้ย วันนี้ป๊าป๊าว่ามันเกิน10ลูกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเต็มที่นอนแล้วลูก
ไม่ใช่อ่ะ เหมือน มันขาดสีอะไรอ่ะ
ขาดสีอะไรลูก
ไม่ดู
สูบสีที่ขาดดีกว่าลูก
มันจะขอสีไว้
ขาดสีขาวลูก เพื่อนจะได้เห็นหลายๆสีไง สีขาวใช่ไหม
แต่มันไม่มีอีกแล้ว เอาไว้ ขาว
โอ้ใหญ่ๆมากครับ
ขาวยาวมากเลย
ครบยังครบทุกสียัง
ขาสีส้ม
สีส้มเรามีด้วยเปล่า
ยัง เอาขาวสาม ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้แรงดันนะ
อ้าวแฟบเลย
เอาสีส้ม เอาสีส้มหนึ่ง ส้มหนึ่งก็พอแล้ว
แล้วขาดสีอะไรอีก
ขาด เขียวแก่
มีด้วยเหรอเรามีเขียวแก่ด้วยเหรอ
ใช่ เนี่ย
อ้าวรั่วเหรอ โอ้ยรั่วระวังแตกลูกโอ้เอาลูกใหม่ลูกลูกใหม่ เอ้ยลูกใหม่เดี๋ยวแตกใส่มือเอ้ย
เอาฟ้า เอา
อ้าวครบยังเนี่ย ครบยังสีครบยัง โอ้ยพอแล้วพอแล้วใหญ่ๆมาก โอ้เอาบินไปเลยลูก
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรองั้น bye bye เพื่อนๆก่อน
ไม่ใช่ ลองนับเลขจากลูกโป่ง
นับเลขอะไรจากลูกโป่งลูก
ใช่ นับเลขที่ลูกโป่ง
ยังไงลูกนับยังไงนับให้ป๊าฟังสิ เป็นยังไงลูก
One, two,
นับอะไรต่อล่ะ
three, four. ไฟอยู่ไหนอ่ะ
นับไปเรื่อยๆสิลูกมีกี่ลูกลูก
ไฟ เนี่ยไฟเหรอ
อืม
1 2 3 4 5 ไฟ
นับอะไรต่อลูก
six อยู่ไหนอ่ะ one, two, three, four, five, six, six, one แล้วเจ็ดอยู่ไหนอ่ะ
เอาพอเร็วก็นับสิลูกสีไหนสีที่เจ็ดแล้วลูก
เนี่ยสีทอง
อ่า
seven
แล้วสีอะไรต่อ
ไว้สีอะไรอยู่ไหนอ่ะเลข8สีขาว
อ่า
ไว้
แล้วสีอะไรอีก
เอก มันถึง อ้าวแล้วก็สีอะไรอีกอ่ะ อ่อน 10 9
Nine สีอะไร
สีส้ม
แล้ว ten สีอะไร
หมดเลยอ่ะ
นับเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ไม่รอยังไม่ได้เราไม่รอ เดี๋ยวลืมเลย
อ้าวลืมแล้วเราก็ bye bye เพื่อนๆได้ลูก bye bye อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลืมสุบเลข10มา
เหรอขาดไปสีนึงเหรอ
ใช่
เอาสีอะไรเลขที่10ลูกอ่ะ
สีเหลือง เฮ้ย
เนย อ้าว10ครบแล้ว
ไม่ใช่ อยู่ในมือเลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเลยเนี่ย
อ้าว bye bye เสร็จแล้วครับครบแล้วนะ
10.